BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยง ประคับประคองตัวตาดูแล ให้นิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้ทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริง สร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้นิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัย เคารพบูชา ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อให้กระแสธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้เดินทางไหลเวียน ไปยังทุกตำแหน่งของนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อให้ ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหาศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วย ของธรรมทุกธรรม ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุทุกธาตุ เพื่อดึงดูดบ่อเกิด ให้ธรรมทั้งหมดที่มาจากทุกนิพพาน เกิดเป็นธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ธาตุทั้งหมด เกิดเป็นธาตุ ที่เป็นไปตาม เครื่องจักรละเอียด พลังงานละเอียด ของธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อให้ ธรรมทั้งหมดทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ธาตุทั้งหมด เกิดเป็นธาตุ ที่อยู่ในกำลังอำนาจ แผนผังสำเร็จ เวลา บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อเป็นที่สุด แห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เกิดเป็นนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เป็นนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวมเป็นทรงกลมเป็นดวงกลม ถูกศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิดเข้าสู่ ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นปกติ ตามแผนผังสำเร็จ เวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนะ อุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำให้พวกเรา อดทน อดทนเป็นบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นรัก เมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม เป็นความรักบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เป็นบารมีทั้ง30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่ ในแต่ละหน่วย ของธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นบารมีทั้ง30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในแต่ละหน่วยของธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ เกิดการสร้าง เลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการ หล่อเลี้ยงประคับประคองตรวจตาดูแล ให้นิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีชีวิตเป็นยังอยู่ เป็นไปตามแผนผังสำเร็จ เวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ตลอดเวลาณตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณ หลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนะ อุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำให้พวกเรา อดทนศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัย ระลึกนึกคิดรับรู้ จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้อยู่ณตำแหน่งศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใสปิติเบิกบานกว้างขวางไม่อึดอัดไม่คับแคบ เป็นพระผู้สร้างพระผู้เลี้ยงผู้รักษา เป็นพ่อแม่ผู้สร้างผู้เลี้ยงผู้รักษา ผู้ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยง ประคับประคองตัวตาดูแล นิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นปกติ สมบูรณ์ ตลอดเวลา ให้ปลอดภัยไม่ประมาทจากธรรมทุกธรรม ด้วยบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำให้ คนสัตว์สิ่งของ ได้รวบรวมรักษาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้รวบรวมรักษาธาตุ ที่มาจากทุกนิพพาน ที่ถูกศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรดึงดูดบอกเกิด ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรม ทั้งหมด ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุทั้งหมด ที่มาจากทุกนิพพาน ดึงดูดบอกเกิดให้ธรรมทั้งหมด เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้ธาตุทั้งหมด เกิดเป็นธาตุ ที่เป็นไปตามอำนาจกำลังของเครื่องจักรละเอียด พลังงานละเอียด บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ทำให้เกิดการสร้าง คันธธุระ วิปัสสนาธุระ ที่ทำให้เกิด การสร้าง ศีลสมาธิ ปัญญา ที่ทำให้เกิด การรวบรวม รักษา BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ครอบคลุมไปยัง ทุกตำแหน่งของธรรมทุกธรรม ธาตุทุกธาตุ ของทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรม ที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เพื่อให้ทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรม ที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เป็นนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร คันธ ธุระ ที่เป็นความหมายของการ ศึกษาเรียนรู้ รับรู้ ถึง ธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ณ ตำแหน่งศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร วิปัสสนาธุระ หมายถึง ดำเนินชีวิตเป็นยังอยู่ ให้เป็นไปตามแผนผังสำเร็จ เวลา BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เกิดขึ้นใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ ณ ตำแหน่งศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศีลสมาธิ ปัญญา หมายถึง ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำให้เกิด ธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆ เกิดขึ้นจากการเรียนรู้ปรับปรุงพัฒนาตัวเองจากธรรมทุกธรรมที่มาจากทุกนิพพาน รวมเป็นกระแสธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทางไปตามทุกส่วนของนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทางไปตามแกนกลางเส้นทางสายกลาง ร่างกายทุกท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อรุกเข้าหา ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทุกธรรม ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุทุกธาตุที่มาจากทุกนิพพาน ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหาศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วย ของธรรมทุกธรรม ที่มาจากทุกนิพพาน ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย ของธรรมทุกธรรม รุกเข้าหาศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย ของธาตุทุกธาตุ เพื่อดึงดูดบ่อเกิดให้ธรรมทั้งหมด จากทุกนิพพาน เกิดเป็นธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ธาตุทั้งหมด เกิดเป็นธาตุ ที่เป็นไปตามกำลังอำนาจ ของธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำให้ เป็น ทาน ศีลสมาธิ ที่เป็นศีล สมาธิ ปัญญา เป็นการไหลเวียน ของ กระแสธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไหลเวียนครอบคลุมไปทุกตำแหน่งของนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไหลเวียนไปตามศูนย์กลาง แกนกลางเส้นทางสายกลาง ร่างกายทุกท่อทานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อรุกเข้าหาธรรมทุกธรรมธาตุทุกธาตุ เพื่อแยกธรรมแยกธาตุประกอบธรรมประกอบธาตุ ที่มาจากทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เพื่อการรวบรวมรักษาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ได้จากวัตถุดิบเริ่มต้นที่เป็นธรรมทุกธรรมจากทุกนิพพาน รวบรวมรักษาธาตุทุกธาตุ ที่มาจากวัตถุดิบเริ่มต้น ที่เป็นธาตุทุกธาตุจากทุกนิพพาน ที่เป็นการ รวบรวมรักษาธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รวบรวมรักษาธาตุ ให้เป็นไปตาม เครื่องจักรละเอียด พลังงานละเอียดบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้มีชีวิต เป็นยังอยู่ เป็นไปตามกำลังอำนาจ ของธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำให้เกิดการสร้าง คันธธุระ วิปัสสนาธุระ สร้าง ทานศีลสมาธิ สร้าง ศีลสมาธิ ปัญญา สร้าง ให้พื้นที่บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เข้าสู่พื้นที่ของ ธรรมทุกธรรม ของทุกนิพพาน เพื่อให้ทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เป็นพื้นที่ของบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทุกนิพพานเป็นนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เกิดเป็นนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เป็นทรงกลม ถูกศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิดเข้าสู่ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากการทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริง ของบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ประชุมรวม หยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นที่สุดแห่งธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ ทำให้เกิดการสร้าง ชาวศิวิไล บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนะ อุบาสิกาจารย์ขนนกยูง นำให้พวกเรา อยู่ณตำแหน่ง ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองตรวจตาดูแล ให้ครูบาอาจารย์ของเรา ให้เราให้นิพพานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ถูกสร้างให้เป็นลักษณะมหาบุรุษ ให้เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ สร้าง ให้เป็นทาน ศีลสมาธิ สร้างศีลห้า สร้างคันธธุระ สร้างวิปัสสนาธุระ สร้าง ทานศีลสมาธิ ซึ่งเป็นความหมายของ ศีล สมาธิปัญญา สร้างพื้นที่ ของบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เข้าสู่พื้นที่ ของธรรมทั้งหมดทุกธรรมที่มาจากทุกนิพพาน เข้าสู่พื้นที่ของธาตุทั้งหมด ของทุกนิพพาน เพื่อให้นิพพานธรรม ทั้งหมดทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เกิดเป็นนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากการทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริงของบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้นิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้ทำงานหน้าที่ อาชีพ สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้รวบรวมรักษา บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ได้จากวัตถุดิบเริ่มต้น ที่เป็นธรรมทุกธรรม จากทุกนิพพาน ธาตุทุกธาตุ จากทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ทำให้ นิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รอดปลอดภัย ไม่ประมาทจากธรรมทุกธรรม ด้วย BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้เกิดการสร้าง ชาวศิวิไล BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ เลื่อมใสศรัทธา เคารพบูชา ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีปกติทานศีลสมาธิ ปกติศีลห้า มีปกติ ที่เป็น ศีลสมาธิปัญญา รวบรวมรักษา BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวมรักษาธาตุทุกธาตุที่มาจากทุกนิพพาน เกิดการสร้าง ทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบสร้าง อาหารที่เป็นพืชแร่ธาตุไม่นำซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็นอาหารไม่นำมาเป็นทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ซากคนสัตว์สิ่งของเป็นแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่อยู่ในโครงสร้างกทมขอที่ทำให้เกิดแก่เจ็บตายทำให้เกิดซากคนสัตว์สิ่งของ ซากคนสัตว์สิ่งของ มีธรรมกิเลสอยู่หนาแน่นมีธาตุที่กิเลสบังคับควบคุมมากอยู่ในซากคนสัตว์สิ่งของ